เอาล่ะครับดูอันนี้อยู่ในซีรีส์ของ The Ultimate Dragon
เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับซึ่ง
ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP แรกเลยนะครับก็ จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายชมคลิปกันเลยครับ ผ่านมาวันแรกเนี่ยผมก็เริ่มรู้เลยนะครับ ว่า
กูเล่นไม่เป็น
ใช่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ก็นั่นแหละก็เราก็ไปเจอ NPC คนหนึ่งแล้วเราก็ได้กดปุ่มสตาร์ทไปนะครับแล้วก็ มี Facebook ของคนสร้างด้วยนะ จากก็ไปติดตามกันได้นะครับแต่ผมไม่รู้นะ
รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็เขายังไม่ให้อะ
แล้วก็นะครับ ผมก็มีติดสะดุ้งอยู่เหมือนกันนะตอนฟ้าผ่า ผมคิดว่าฟ้ามันผ่าตรงแบบมันสุ่มผ่าเข้าใจ
แต่ป่ะ
นึกคิดว่ามันสุ่มผ่าแล้วจากนั้นเรือมันก็สั่น พอจากตรงนั้นเรือมันก็เริ่มสั่นแล้ว แล้วผมก็รู้เลยว่าหน้าเรือน่าจะล่มแน่นอนนะครับ จริงด้วยเรือมันร่ม แล้วจากนั้นเราก็ได้ไปเจอประตูหนึ่ง ใช่ครับเราเจอประตูแล้วผมก็ทำสิ่งที่ไม่น่าคาดฝันขึ้นผมไปเผลอไปกดตรงไข่แล้วก็ผมก็ลงปลาดูแล้วเราก็ตายแล้วเราก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ใช่ผมมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วดูสิที่นี่มันใหญ่มาก ใช่มันใหญ่โคตรๆเลย แล้วผมก็ไปเจอไข่ อันหนึ่งแล้วผมก็ลองไปตีมัน จากนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่า ผมก็เคยเห็นฝรั่งเขาเล่นแบบนี้อยู่นะ ก็เลยไปเก็บเบอร์รี่แล้วก็มาให้มังกรซะ แต่มังกรมันดูน่ารักมากๆเลยนะ คิมิโนโตนิโกนี่นะไม่ใช่ใช่มันน่ารักมากๆเลย แล้วดูสิ พอให้อาหารรอบสองมันก็เต้นระบำระบำรำบำระบำระบำนะ ถือว่าสวยงามแล้วเราก็ได้ขี่มังกรซะ ซึ่งมันก็บอกว่าให้เราตีไปที่มังกรแล้วก็ไปที่จุดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันแล้วถ้าเราตีไปที่ตัวมังกรแล้วมันจะบินนะผมให้ทุกคนดูยาวๆไปเลยละกัน และแล้วเราก็ได้เจอกับมังกรตัวที่สองก็คือมังกรเต่า น่าจะใช่นะมังกรเต่า โอเค และหลังจากนั้นเราก็ได้ไปเจอหีบหีบหนึ่งเราก็ได้แตะมัน และหลังจากนั้นเราก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งหรือไม่ก็เด็กสาวนี่แหละ เธอได้บอกว่าอะไรไม่รู้นะ ผมน่าจะเดาได้อยู่นั่นคือ เราเจอสมบัติของพ่อเขาแล้วพ่อเขาก็ไม่ให้เราเราก็เลยต้องไปเจรจากับเขา น่าใช่แหละ น่าใช่ นั่นแหละนะ
โอเค
และทีนี้ผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมให้ลูกผมเดินไปเนี่ยมันจะยากลำบากนะหมายถึงมังกรเต่าอะนะ ใช่ ใช่ พูดอะไรต่อดีไม่รู้แหละใช่ผมคิดว่ามันจะลำบากผมก็เลยให้อาหารไปอีกรอบเพราะว่า ให้มันบินได้นะ เพราะผมเรียนรู้ได้ไวมาก และแล้วผมก็ได้เจอรังมังกรตัวหนึ่ง ก็คือแค่มังกรเต่าอะนะแต่เป็นมังกรกิ้งก่าผมก็ได้เข้าไปในรังมันจากนั้นมันก็ได้พ่นพิษใส่ผม อุ้ยเกือบโดนโอ้ยโดนลูกวะเฮ้ยโดนลูกโดนลูกอุ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้อาหารก่อนเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนกูอีกเอ้ย มันก็ลูกช่วยผมลูกช่วยพ่อด้วยโอ้ยลิ้นพันลิ้นพันเอาพ่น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 อุ้ยลูกโอ้โหลูกกูเลือดน้อยเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยกูจะตายอุ้ยมันตายแล้วหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ ตัวหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยวให้อาหารลูกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตาย นั่นแหละฮะผมเกือบตายแล้วผมก็ได้ทำการให้อาหารลูกและแล้วผมก็ได้เจออีกตัวหนึ่งนั่นคือตัวเมีย เฮ้ยนั่นไงตัวเมียตัวเมียพ่นพ่นพ่น โดนเปล่าวะน่ะ โดนเปล่าวะ โดนไหมน่ะ โดนเปล่าอ๋อโดนโดนโดนขึ้นแดงอยู่ขึ้นแดงขึ้นแดง โดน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 ตาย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  ตายแล้วสวยใช่ครับแล้วตัวเมียของพ่อแม่มันก็ได้ตายลงแล้วเราก็ได้มังกรมาอีกตัวหนึ่ง แต่ มัน drop อะไรมาก็ไม่รู้นะ
รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็เขายังไม่ให้
ใช่ผมไม่รู้ นี่แล้วไข่มันเล็กมากๆเลยอะ นี่ครับแล้วไข่ก็ได้ฟักเป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้ มันหางมันเหมือนลูกออสมากเลยนะผมชอบมากเลยอะ หางเหมือนลูกออสมากเลยนะใช่หางโคตรเหมือนลูกออสเลย สุดยอดว่ะ หางนายน่ารักจริงๆเลยผมก็ได้ทำการให้อาหารไปเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ผมก็ยังงงอยู่ดีว่าไอ้ที่มันดอกสีฟ้าเนี่ยมันคืออะไรนะงั้นก็ดูคลิปไปยาวๆต่อเลยครับ จากนั้นเราก็ได้ไปเจอพ่อแม่ของมังกรเต่าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราขอไม่ยุ่งเพราะเรายังไม่มีอาวุธนะถึงมังกรเราจะเยอะนะแต่ก็ ไม่ใช่ไหวอยู่ดีเพราะว่ามันถึงระดับพ่อแม่เลยนะ และจากนั้นผมได้ขี่มังกรขึ้นไปเพื่อมาหาทางขึ้นว่ามันมีอะไรและแล้วเราก็ได้เจอหมู่บ้านสักทีหนึ่ง yes เจอหมู่บ้านสักที โอ้ยหายากเกินไหนดูที่มีอะไรบ้างตรงนี้ เล้าไก่มีอะไรบ้างวะ มองว่ามังกรโอ้พูดไม่ทันขาดคำมังกรมองว่ามังกรคงไม่ตามมาก็ตามมา โอ้ยลืมย่อให้น้องเอาในตู้มีอะไร ไม่มีอะไรเลยโอ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย แตงโม แตงโมทำไมเป็นสีอย่างนั้นวะ โอ้ยเพิ่งสังเกตนะว่าอันนั้นมังกรเต่าเราโตแล้วน่ะ สังเกตว่ะ นี่ไงทางเข้าอะไรฮะอะไรวะ เหมือนช่างแม่งไม่ทิกละ ยี่ โคตรเท่เลยว่ะโอ้ ใช่แล้วครับเราได้เจอหมู่บ้านที่เรียบร้อย ใช่หมู่บ้านนี้หลังใหญ่มากๆพอที่จะเป็นฐานเราได้เลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราจะสร้างบ้านที่ของตัวเองดีกว่านะเพราะว่าเรามันเป็น คนที่เฟี้ยวงองเฟี้ยวอยู่แล้วนะครับใช่ เราเป็นคนที่เฟี้ยวงองเฟี้ยวแล้วก็ให้อาหารลูก และ EP นี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ EP นี้ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และก็เราก็ได้ปราสาทเต้นี้เรียบร้อยเลยไว้ถ้าเกิดใครอยากเห็น EP หน้าก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เรามาเจอกัน บ๊ายบาย